สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ด็อกเตอร์เฟิร์ส Archery Clinic ก็วันนี้ ก็มีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะว่าเอ้ย เวลาเวลาคนคนดูให้อะ ระยะใกล้ไม่เท่าไหร่เราดูเองได้เนี่ยบางคนอาจจะมองเห็นแต่ผมบอกเลยผมสิบแปดเมตรผมก็มองไม่เห็นแล้วครับกล้องครับกล้องเล็กๆของผมอะผมก็จะส่องดูเอาไปเพราะว่าบางคนสายตาสายตาดีก็ไม่ดีมันมันแล้วแต่คนเนาะเป็นเรื่องของบุคคลทีนี้ระยะไกลอย่างระยะทั้งสามสิบหรือหรือห้าสิบหรือเจ็ดสิบอันนี้ละกันยกตัวอย่างอันเนี้ยเป้าสำหรับยิง barebow ห้าสิบแล้วก็ยิง recurve เจ็ดสิบ ก็เป็นเป้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองเซนนะครับเป้าใหญ่เลยเต็มหน้า back นี่เลยครับใหญ่สุดละ ทีนี้ เวลาเรายิงไปเนี่ยเราเรามองไม่เห็นเราก็ต้องมีคนมาส่องกล้องช่วยหรืออะไรเงี้ยมีคนถามมาว่า ด็อกเตอร์ บอกกันยังไงอ่ะยังไง เราถึงจะได้เข้าใจเอาเป็นเป็นส่วนส่วนของผมเองแล้วกันนะครับกับกับ อาจจะไม่ใช่คนทั่วไปแล้วอาจจะเป็นกลุ่มเพราะแต่ละคนเขาบางบางทีเขามีโค้ดของเขานะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันจะเป็นโค้ดอะไรปุ๊บชูมงชูมือเลขเลิกอะไรไม่รู้ผมเอาทั่วไปก่อนดีกว่าที่ผมใช้นะครับอย่างแรกเลยสมมุติยิงมา อ่ะยิงปึ้ง ปึ้ง ผมไม่รู้ผมยืนอยู่นู่นห้าสิบเมตรนู่นบางที recurve นู่นเจ็ดสิบเมตรผมมองไม่เห็นเลยครับลูกกระปิดลิดเห็นเนี้ยจุดเนี้ย แล้วก็เผลอมองไม่เห็นด้วยไกลๆแดดจะจ้าหรือบางคนตาดีเขาจะมองเห็นเลยอย่างเด็กๆหลายคนมองเห็นผมโอ้โห เห็นได้ยังไงอ่ะแต่อย่างผมเนี้ยเราจะให้ใครให้คนส่องส่องช่วยส่องดูส่องดูเวลาเรายิงเรายืนบนเส้นยิงเนาะเราจะไม่ขยับไปข้างหลังอยู่แล้วบางคนก็ตั้งกล้องตรงข้างหน้าหรืออะไรเขาก็มองเขาก็บอกเองแต่ถ้ามันในกรณีที่ให้คนอื่นบอกให้อย่างเงี้ยเขาก็จะบอกสำหรับผมนะคนที่บอกผมอ่ะ ผมก็จะบอกว่าเออให้บอก คะแนนก่อนว่าเข้าตรงไหนนะครับแล้วก็บอกพิกัด พิกัดของลูกตรงนั้นอ่ะที่มันโดนพิกัดอ้างอิงจากอะไรผมใช้วิธีการอ้างอิงจากนาฬิกานะครับเนื่องจากเป้ามันกลมเห็นไหมครับเป้ามันกลมกลมเหมือนอะไรกลมเหมือนนาฬิกาเนี่ยนะครับเราสามารถ จินตนาการได้เลยว่านาฬิกาเนี่ยเลขอะไรมันอยู่ตรงไหนถูกไหม สิบสอง สาม หก เก้า คร่าวๆนะ detail ก็หนึ่ง สอง สามอะไรวะสิบสอง หนึ่ง สอง สามอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ย ปั้งยิงมา คนที่ขานให้ผมเนี่ย ก็จะขานว่าไม่ใครก็ตามอ่ะมาขานให้ผมหรือว่า อะไรใครจะเอาไปใช้ก็ขานเนี่ย แปด สิบสองนาฬิกาอ่ะเห็นไหม ผมจะรู้พิกัดแล้วถ้าละเอียดขึ้นไปอีกหน่อย ใส่เข้าไปแปดสิบสองนาฬิกาเกือบเก้าอ่ะ <laughs> อันนี้ก็ผมก็เฮ้ย เออไว้พอเรายิง barebow เนาะเราเราไม่รู้อยู่แล้วเราก็ไม่ขยับจะขยับถอยลงไปดูเป้าเองนะมีคนช่วยเออ ในหัวในหัวผมก็จะนึกละ เฮ้ยคราวที่แล้วเออเฮ้ยมันยิงตรงนี้เว้ยในกรณีที่เราจะต้องเปลี่ยนแกลบเปลี่ยนแกลบนะครับสมมุติผมเล็งเล็งตรงเนี้ยเล็งอยู่เหลืองกลางเหลืองเนี่ยมันขึ้นตรงนี้ ผมเปลี่ยนแกลบแล้ว ปึ้งลงมา ได้แล้วง่ายแล้ว ปึ้ง อ่ายิงลูกยิงลูกต่อไปสมมุตินะครับยิงลูกต่อไปไม่รู้เหมือนกันเกิดอะไรขึ้น ปั้ง เข้านี่ คนที่จะขานขานผมขานหรือขานกันนะครับเขาจะขานว่า มันจะไม่ได้ตรงเป๊ะหรอกนะมันก็จะขานว่าแปด เก้านาฬิกานะครับผมจะเข้าใจในหัวแล้ว ได้แปดเลยวงแปดทางซ้าย กลางแปดอ่าถ้าเขาบอก detail ละเอียดขนาดนี้เออดีเลยกลางแปด ที่เก้านาฬิกาตรงกลาง โอเคเข้าใจได้ จากนี้ เราก็ค่อยปรับอะไรกันว่ากันไปหรือในกรณีที่เรายิงเฉียง ปั้ง เนี่ย อ่ะลูกต่อไปผมยิงมาตรงนี้ ตรงนี้จะบอกอะไร จริงๆไม่ต้องบอกเป๊ะเป๊ะขนาดนั้นก็ได้นะครับอันเนี้ย เราก็จะคนคนขานก็จะขานตัดเส้นแปด ที่ กี่โมงละเก้า สิบ ประมาณสิบโมง อ่ะประมาณเนาะมันอยู่ประมาณสิบ สิบเอ็ดหรืออะไรคนจะไปละเอียดขนาดสิบโมงครึ่งอะไรก็ว่าไปนะอันเนี้ยอ่ะทีนี้ถ้าเขาไม่แน่ใจว่าตัดไม่ตัดเดี๋ยวเขาจะบอกกันเองคุณคุณจะต้องไปสร้างโค้ดเขาเองแต่เนี้ยมันจะเป็นคร่าวๆนะครับใกล้ๆหรือบางคนเข้า สิบ ยิงเข้ามาเข้าสิบบ้างบางคนก็บอกเฮ้ยฉันพอใจแล้วไม่ต้องบอกรายละเอียดสิบคือสิบแต่ส่วนตัวผมเองผมจะบอกว่าเฮ้ยสิบ สิบ สิบกี่โมงอันนี้สิบเที่ยง สิบสองนาฬิกาใช้เที่ยงก็ได้ถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็เที่ยงหรือสิบสองนาฬิกาเหมือนกันใช่ไหมหรือบางคน <laughs> มีลูกเล่นอะไรกว่านั้นอีก หนึ่งนาฬิกาอาจจะบอกเป็นบ่ายโมง แปดนาฬิกาอาจจะบอกเป็นสองทุ่ม เอาที่คุณเข้าใจง่ายครับเป็นสัญญาณกันเป็นสัญญาณกันว่าเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ฟังไปแล้วรู้เลยไอ้นาฬิกาวงๆเนี่ย ยิงเข้าอย่างเงี้ย x อ่ะอย่างบางคนจะบอก x x ก็จบ บางคนบอก x หกโมง <laughs> เห็นไหมหกนาฬิกาหรือบ้านเราเรียกโมงเรียกทุ่มเรียกอะไรก็ว่าไป อ่ะเงี้ย เจ็ด ที่กี่โมงเจ็ดที่ห้านาฬิกา อ่ะเห็นไหม พอพออย่างเงี้ยทุกคนจะเวลายิงปั๊บเฮ้ยนึกออกเลยทันทีปึ้งไม่ต้องดูเองอันนี้ต้องฝึกนะครับปัญหาของทั้งคนยิงและคนบอกบางคนที่จำซ้ายขวาผิดพลาดนะครับ error เยอะนะครับเจ๊งนะครับเพราะว่าคนยิง คนบอกถ้าบอกซ้ายยิงลูกไปซ้ายนะครับไปซ้ายของเป้าอย่างเงี้ยก็คือไปทางเก้านาฬิกาแล้วบอกสามนาฬิกานี่คนยิงตายเลยนะครับปรับกันมั่วตัวหมดแล้วครับทีนี้ เวลาเราเราเราหา buddy หรือใครหรือโค้ชที่มาช่วยนะครับเราจริงๆเราก็ต้องจูนกันอยู่แล้วแต่ยกเว้นในกรณีที่แบบโอเคช่วยกัน นะครับมาช่วยกันอะไรก็ก็สื่อสารกันให้เข้าใจนิดนึงเสร็จแล้วก็ยิงได้แล้วเนี่ยบันทึกคะแนนเก็บกับโอเคนะครับ เรื่องนี้ก็คงจะ <laughs> เรื่องเกี่ยวกับการการการบอกตำแหน่งหรือทิศทางก็คงแค่นี้นะครับโอเคครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ